เดี๋ยววันนี้นะพวกนายเราจะมาสุ่มรถกัน
โอ้โห
เย้
โดยที่มันจะมีรถหายากแล้วก็หาง่ายเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะเราจะมาสุ่มกันแล้วมาดูซิว่าเราจะได้รถอะไรนะทุกคนครับเรามาเริ่มสุ่มลองกดที่ลูกเต๋านี้ได้เลยเว้ย
เจ็บ
ขอลองดูโอ้โห
นก N C A B C
ฉันได้รถชื่อว่าสมาร์ทแต่ว่าไม่ค่อยเท่เลยลองดูรถของฉันเด้
มาเดี๋ยวเราลองกดเพิ่มแล้วก็ลองมาโชว์ดิว่ารถคันแรกของเรานั้นเป็นยังไง
อาเจี๊ยบ
<laughs> ดู
ดูรถของฉันดิไม่เหมาะกับขนาดตัวสุดๆเลย
ส่วนรถฉันนี่ยังกับรถตู้จับเด็ก
โอ้ส่วนรถของฉันนี่รถอะไรเนี่ยมาเฟีย
รถพ่อนายแล้วบัดนั้นทำไมมันดูแก่จังเลยนะเราก็แค่นะครับผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็หารถที่มันดูเท่กว่านี้
เริ่มสุ่มหารถคันใหม่ดีกว่าพวกเรา
เรามากดสุ่มแล้วทุกคนครับกดสุ่มอีกรอบหนึ่งไหนดูดิรถคันที่สองเอ้ยเท่ขึ้นเฮ้ย
เฮ้ย
ไหนเขาลองดูทุกคนครับนี่โคตรเท่เลยรถคันสองชั้น
ว้าวรถนายอย่างเท่เลย
แล้วมันสีเดียวกับตัวฉันด้วย
แล้วดูรถฉันกับรถฉลามดิรถเดียวกันเลย
เฮ้ย
1 ใน 6โคตรกากเลยเอเลี่ยน
เดี๋ยวเป้าหมายในวันนี้นะพวกนายนะเราจะมาแข่งกันว่าใครจะหารถที่มันหายากที่สุด
เฮ้ย
โอเค
โดยที่เราสามารถกดอัตโนมัติได้นะพวกนายกดไปเลยมันฟรีนะเว้ยเฮ้ยดู
นี่แน
โอ้เกมดีเกมดี่
เกมแนว RNG นี้มันจะมีการตั้งค่าที่เรียกว่าการตั้งค่านะครับ
<laughs>
เราสามารถที่จะตั้งได้ว่าเราจะเอารถเนี่ย1ในเท่าไหร่ขึ้นไปเอาเป็น1ในพันเลยดิ1ในพันเลยที่ฉันจะเอา
ฉันเอา1 ใน 3,000ไปเลย
โอ้ย
โอ้ย ฉันเอา1 ใน 500ก่อนตอนนี้
ระหว่างนี้เราจะสุ่มไปก่อนทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราได้รถแบบดูดีอุ้ยนี่เท่ว่ะแต่ว่ามันไม่ใช่1ในพันนะไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวดูกันนี้ทุกคนครับสุ่มมาเมื่อกี้คือไม่ได้ที่มันมากกว่าพันเลยว่ะพวกนาย เฮ้ยเดี๋ยว1ใน 40,000
พวกนายรถฉันเองอะทำไมหรอ
อุ้ยเอามาจากไหนอะเอเลียน
ฉันได้จากประจำวันน่ะมันหมุนฟรี10 รอบ
โอ้โห
โอ้ย
ถ้างั้นขอด้วยเลย
ประจำวันตรงไหนไอ้ม้วนประจำวันเนี่ยนะ
ใช่ตรงนั้นแหละตะโกมันหมุนฟรีนะ
ไหนเขาเราโอ้โหมีแต่รถเทพๆทั้งนั้นเลยโอ้ยหนึ่งในโอ้โห มี 1,000 ได้88
<laughs>
เฮ้ยจะได้คันนี้1 ใน 1,010อ่ะ
ว้าวโอ้โหระดับเทพโอ้โหนายนี่แบบสาวขึ้นแน่นอนรถแบบเนี้ย
ไม่คุยกับเจ้ากบแล้วเจ้ากบไม่มีรถ
มีรถธรรมดาไม่ได้แล้วจอดเข้าซองด้วยอย่างผู้ดี
เตียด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 
อ่ะถอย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 
ชนฉลามเลยละกันเนี่ยถอยเลย
ด้านขวามีรางวัลด้วยว่ะกดรับดูดิโอ้รับได้รัวๆว้าว
มีอัปเกรดด้วยนะเจ้ากบข้างล่างกระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยวลองกดดูโอ้การอัปเกรดแบบนี้เดี๋ยวลองกดอัพดูอ๋ออัพไปเรื่อยๆมีประแจด้วยเพิ่มโชคลูกกิ้งปกติกดซื้อไปแล้วก็มาใช้ยาแล้วทุกคนครับมียาตรงนี้มีเป็นนี่คือโชคใส่เข้ามาแล้วก็มีอ๋อ ตรงส่วนนี้จะเป็นเหมือนให้เราดูนะเว้ยว่ามันมีรถอะไรในเกมบ้างฉลามอยากโดนฟาดไหมฮะถามจริง
อย่าหาเรื่องกันพวกนาย
รถแพงเหรอรถแพงเหรอ
อย่าเข้ามานะเจ้ากบ
รถแพงเหรอ
ไอ้ยาขีดรถนะบอย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำอย่าทำเลยอย่าทำอย่าทำ
รถแพงเหรอ รถแพงเหรอ เดี๋ยวมาสุ่มต่อทุกคนนะมันมีลึกลับตรงนี้ลูกเต่าลึกลับเหรออ๋อ ใช้รถสมัครเติมแล้วแต่ละคันนี่คือดูดีมากไหนลองดูดิสัก3ลูกแล้วกันนะกดซื้อมาดูซิว่าเราจะได้รถอะไรนะทุกคนครับจะได้รถอะไรหูแต่ละอันอุ้ย1 ใน 77,777 อุ้ย้
โอ ย
1 ใน 125,000 ว่ะอุ้ย
โอ้ยเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
อันต่อมาสุดท้ายเฮ้ย1 ใน 450,000เฮ้ย
นี่ลูกเต๋าลึกลับมันอุณหภาพสูงขนาดนี้เหรอเนี่ย
ไหนลองดูทุกคนงามนี่คันสีเหลืองเว้ยตอนนี้คันเนี่ยแหละสูงสุดในตัวฉันแล้ว
ว้าวถ้ากับว่าฉลามในอ่อนสุด
โอ้โห
เฮ้ยเราไปแข่งกันเปล่า
เรามาแข่งดูทำอะไรได้อะเรื่องรถได้ใช่ไหมกดเริ่มดูดีว่าอยู่ในสนามแข่งว้าว
เฮ้ยมา
อ้าวแข่งใครแข่งมานะ
อ๋อมันเป็นการจับเวลารถที่เรามีเฉยๆหรอ
รถเป็นแสนของเจ้ากบก็ไม่ได้แรงเลยนี่นา
วิ่งธรรมดาจัง
นี่เอเลี่ยนทำไมเร็วกว่านี
โอ้
่
โอ้ปัด
เลี้ยว
ว้า นานานาเฮ้ยเจ้ากบที่โหลแล้วรถเขากระจอก
เดี๋ยวนะไม่ใช่เด่นฉันขับคู่กับนายอยู่
อ้าวช่วยฉันด้วยรถฉันติด
ไม่ช่วยอยู่ไปเลย
รถไม่ติดก็ขับไม่ได้สิฉลามจะเข้าเส้นชัยแล้วนะ
เฮ้ยมีสุดไปเล่ยเฮ้ย
นี เข้ามาแล้ว ถ้าเกิดว่าผมไม่เติมนี่คือผมไม่ได้รถเทพๆเลยนะเนี่ยทุกคน
นั่นนายจะเติมจริงเหรอพวกเราไม่ใช่ว่าเราแข่งกันนะเจ้ากบ
โอ้ฉลามคือฉันก็เติมไปแล้วในก่อนหน้านี้ไงลึกลับอะ
ก็ไม่นับไง
อ๋อไม่นับหรออ่ะแล้วรถเอเลี่ยนนับไหมล่ะรถเอเลี่ยนเป็นรถรางวัลน่ะ
โอ้ยอันนี้ต้องนับสิ
เฮ้ยแต่ฉันไม่ได้เติมนะ
โอ้โหอ๋อดวงดีใช่ไหม
ฉันดวงดีนะไม่เกี่ยว
อ่ะของที่ฉันเติมคือไม่ต้องนับก็ได้เอาดี
และรถสูงสุดของนายนี่เท่าไหร่อ่ะถ้าไม่เติม
น่าจะเป็นรถตู้คันนี้1 ใน 28
<laughs> เฮ้ยอย่างอ่อนเลย
ดูเหมือนว่าทุกคนครับจะมีการปรับแต่งด้านซ้ายด้วยนะทุกคนไว้แต่งรถได้โหลเราสามารถทาสีได้ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแต่งรถนะทุกคนครับก็ซื้อมาแต่งได้นี่หูทหาร
เจ้ากบจะเปิดไฟรถได้ด้วยนะนายรู้เปล่า เห็นเปล่าเห็นเปล่า
มันต้องโชว์ด้วยเหรอฉลาม
เอาจริงไฟรถต้องโชว์ได้เลยเอาละทุกคนครับเรามาสุ่มรถให้มันได้ 1,000 ก่อนละกันนะทุกคนขั้นต่อมาเดี๋ยววันนี้แหละได้รู้กันเลยว่ารถของใคร หายากที่สุด
ต้องเป็นฉันแน่นอนหายากที่สุดเนี่ย
ต้องเป็นชั้นตั้งหากหายากที่สุดอะยังไม่เจอสักคันเลยคันหายากเนี่ยเจอแต่คันหาง่าย
นี่ไงฉันได้รถนี้มาแล้วเมื่อกี้1ใน 1,224
ว้าว
นี่แหละคันนี้โหทำไมมันดูแก่เหมือนรถพ่อฉันเลยวะเนี่ย
สีเขียวเหมือนนายด้วย
ขอเบียดหน่อยนะขอเบียด
เบียดได้แต่อย่าชนรถฉัน
โอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าชนแล้วแหละ
โอ้ย พวกนายเราลองสำรวจแมปดีไหมขับรถสำรวจแมปไง
ก็ดีนะเราลองนำเลยฉลามนำแหละ
มีสนามแข่งหลายที่ด้วยอะเนี่ย
เอ้ยนี่มาแข่งตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนะผมจะตั้งเป็น 5,000 หน่อยละกันทุกคนครับตรงนี้เพราะว่า 1,000 ได้มาแล้วโอ้ยกว้างใหญ่ไพศาลเวอร์
เฮ้ยนี่เราอยู่บนเกาะแน่นอน
อยู่บนเกาะโอ้ยมีเมืองตรงนั้นด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไปเที่ยวห้างกันเลย <laughs> เดี๋ยวจะก่อน
นี่ครับทางลัดเลยไม่ต้องสนใจอะไร
ถ้านายไปฉันไปด้วยจะกอบ
ตรงไหนมีถนนให้เหยียบตรงนั้นแหละก็มีเรา
นี่มันรถแข่งออฟโรด
เฮ้ยเมืองนี่เขาได้จริงปะเนี่ย
บรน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 นั่นนั่นนั่น
เริ่ม
แตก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 
นั่นนั่นนั่น
อีแตนมานะว่านี่ไงครับมาในเมืองแล้วทุกคนครับแต่ว่าประชากรไม่มีเลยว่ะเมืองร้าง
เมืองสุดเหงา
อ้าว
เหงาจริง
หรือว่าเขาไปขับรถเล่นกันหมดแล้วอะ
ไม่มีคนเลยอ่ะโหหาสาวไม่เจอเลยพวกนายท้ออ่ะ
เมืองนี้มีแต่พวกเรา
อุ้ยเดี๋ยวยังไปได้ไกลเก๋อเว้ยจะขับมาอยู่ริมชายหาดแล้วว่ะ
โอ้โห
ลงน้ำเลยได้ไหมเป็นเรือดำน้ำ อ๋อจุดที่สุดคือเป็นริมชายหาดด้วยพวกนาย
ว้ายเบรกไม่อยู่
ตอนนี้ทุกคนครับรถก็ยังไม่ได้ที่มากกว่าอันนี้นะทุกคนอุ้ยมีสะพานโค้งเห็นแบบนี้เราอยากจะขับเลี้ยว ขับมาดูซิ ก็ยังไม่มีใครแซงเอเลี่ยนได้นะทุกคน
ใช่เพราะรถสูงสุดของฉันได้1 ใน 40,000ยังไงแล้ว
เอ้ยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันรออัพเกรดอะไรให้เรียบร้อย เนี่ยฉันก็ได้เท่านี้แหละ1ใน 7,111 นะ โอ
อ่ากระจอกจริงๆเลยกากสุดเลยนะเจ้ากบเนี่ย
้
ฉลามขยับแล้วนะเห็นไหมอีกนิดเดียวเองอ่ะจะเกิบ
โอ้รถฉลามนี่มัน1ใน 8,000 จริงเหรอเนี่ยเหมือนรถกระแป๋งเลยอะ
เฮ้ยนี่รถดรอากาศาเลยนะเว้ย
และแรงตรงไหนเนี่ยมันแรงตรงไหนอ่ะ
มันสีเหลืองไงทำจากทองทั้งแท่งเนี่ย
สรุปก็คือทุกคนครับเอเลี่ยนนั้นรถหายากสุดรองลงมาก็ฉลามส่วนผมนั้นแพ้
ว้าว
แต่ว่าทุกคนครับเดี๋ยวผมจะทำการมาสุ่มรถโดยเป็นลูกเต๋าเติมแล้วกันนะก็คือจะลองสุ่มว่าเรามีสิทธิ์ได้มากกว่า 450,000 ที่ผมเคยสุ่มได้ก่อนหน้านี้ไหมนะทุกคน คันแรกของเรา มาทางที่โอ้โหกระจอก1ใน 160,000อุ้ย
โอ้
คันที่2นะทุกคนครับขอ1ใน1 ล้านได้ไหม1 ล้าน2โอ้โห200,000แต่เท่ว่ะเฮ้ยความเท่ไม่ได้อยู่ที่หายากนี่ทุกคนครับคือแบบว่าอย่างเท่เลย
โอ้ยเจ้ากบนายสุ่มเสร็จนายช่วยโชว์รถที่เท่ที่สุดของนายให้ดูได้ไหมอ่ะ
อุ้ยอันนี้ก็เท่ว่ะเหมือนลัมโบกินี่เลยทุกคนดู
ว้ายคันสีม่วง
โอ้ย
เท่จัดเลยว่ะดูดิเอเลี่ยน
โอ้ hypercar
นี่ดูคันนี้
ดูอะไรรถนายไปไกลๆเลย
รถนายนี่เอาไปให้ปู่ขับเถอะ
<laughs>
เนี่ยแล้วก็มีคันพวกแบบว่า Lamborghini คันนี้ดู
ว้าว
ว้าวถ้าเกิดชีวิตจริงสามารถสุ่มได้แบบนี้ก็ดีสิ
มีรถเป็นว่าเล่นเลย
จะสุ่มทุกวันทั้งวัน
<laughs>
นี่คันนี้ก็สวยทุกคนเหมือนยานอวกาศเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อนละกันนะทุกคนรถก็ประมาณนี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
บายบา
บ๊ายบาย
ย
ไปกลับบ้านเถอะพวกนายซิ่งไง
เฮ้ยรอฉันด้วยรถฉันเต่า
รถนั้นเหมาะกับนายดีนะฉลาม
เฮ้ยเหินเหินเหิน
เฮ้ ย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน